สูตรใหม่ล่ะ
สูตรจะได้ของ
วันนี้วันคริสต์มาสครับ วันที่ 25 ธันวาคม 2557 วันนี้เป็นวันเกิดย่าลัดดา ก็ มา ฉลองนะฮะ ครบรอบ 6 รอบ 72 ปีนะครับแม่ย่าก็ตัดเค้กอยู่นะฮะ แล้วก็มีกินข้าวกันระหว่างพี่น้องนะครับ พี่น้อง ขมักเขม้นฮะ ตัดเค้กเก่งฮะ มีย่าปุ๊เสื้อเหลืองๆตรงนู้นครับ ก็วันนี้ก็เอาอะไรมาหลายอย่างนะฮะ เห็นมีลูกชิ้นปู่โย่งด้วย มีอะไรอีก
เต่าไปไหนอ่ะ เออมาเอาต้องกินหน่อยกัน
โอ้มันก้อนทำไมใหญ่เธอ
ย่าปุ๊ฮะย่าปุ๊
กินหลายคนตักกินคนคำคนคำ
ข้าวถั่วเปิ้ลเนี่ยตอนนั้น เอาช้อนอ่ะ
นี่ ย่าเต่านะฮะ แล้วก็ปู่ตีก็กินเค้กกันนะครับ กินเค้กวันเกิด
นี่เนี่ย
ย่าลัดดา วันนี้มีหลานๆมาด้วยนะครับ หลานๆนั่งอยู่ตรงนู้นอ๋อ ไปล้างจานกันข้างหลังนะฮะ แล้วก็มีน้องเล็กนะฮะ เรียกอาเล็กละกัน ย่า ดูสนุกฮะ หั่นใหญ่เลย หั่นเค้กใหญ่เลย นี่อายุเท่าไหร่แล้ว เต็มปากเลย ย่าลัดดาอายุเท่าไหร่อายุ 72 ตอนนี้มาอยู่ที่ไหน
72 72 อยู่แม่เมาะ
แม่หมออยู่กับใคร
อยู่กับน้าตี
น้อง
น้อง
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้อง
น้องชื่ออะไร
จำรี
วันนี้น้องอะไรมา ร่วมงานบ้าง
ร่วมงาน มีน้องหลายคน
มีชื่ออะไรบ้างจำได้ไหม
น้องเพนจันทร์ น้องไพบูลย์
แล้วก็มีอยู่บ้านนี้ก็มีน้องเต่า น้องตี
น้องตี
มีหลานเล็ก
น้องเต่า น้องเล็ก
ลูก
โดไปทำงาน
หลานก็มา
โดไปทำงาน
โดทำงานที่ไหน
งานลาวนู่น
ทำงานลาว
ก่อนแล้วป้าไปตัดนักแก
เค้กอร่อยไหม
อร่อยก็หวาน
เอออร่อย
เค้กเอาไว้ในนั้น
เอาไว้ในกล่องก่อน ให้ ไอ้หลานๆเอาไปเนี่ย กินนักบ่อยแล้ว
เอากินเข้าไป
เป็นหลาน
แต่
หลานล้างจานอยู่ข้างหลัง แล้วก็มี ปู่บุญอยู่นี่ ปู่บุญซุ่มอยู่นี่ ซุ่มกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
โอเคกินน้ำ
ลูกไปชวนกินน้ำ ก็วันนี้เป็นวันอะไรนะวันคริสต์มาส วันคริสต์มาส วันนี้น้องมายา มายาวี แม่ขวัญชนก
กินกันหลายคนอร่อยดีว่ะ
นี่ อาเล็ก อาเล็ก ท้องกี่เดือนแล้วไหนบอกสิ
4 เดือนค่ะ
4 เดือนแล้ว โอ้อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว ใกล้แล้ว ใก ได้แล้ว
พี่เก๋มากินน้ำว่ะ
อ้าวเค้กไปแล้วแม่ย่าเดินหนีไปแล้ว ก็ happy birthday ไม่ทันที่เป่าเค้กสักกำ
ไม่ได้เป่าอ่ะ
หั่นซะก่อน slow เลย
สโลว์ละไม่ต้องเป่า
โอเคครับสำหรับวันคริสต์มาสฮะ25 ธันวาคม 2557 ฉลองอายุ 6 รอบอายุ 72 ปีครับ สวัสดี